สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไก่ผัดพริกหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เรามีพริกหวาน3สีเลยนะคะเหลืองแดงเขียวนะคะ วันนี้เราจะมาผัดใส่ไก่เลยนะคะเมนูนี้นะคะเด็กๆสามารถทานได้ด้วยนะคะเพราะว่า พริก เป็นพริกหวานนะคะไม่ใช่พริกเผ็ดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาเม็ดพริกออกให้หมดนะคะจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะหั่นเป็นชิ้น พอดีคำเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ กระเทียมหอมแล้วนะคะใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นส่วนของเนื้ออกไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ค่ะพอเนื้ออกไก่เริ่มสุกสักหน่อยนะคะต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ต่อไปก็ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่พริกหวานลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ใครมีหอมหัวใหญ่นะคะก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดได้เลยนะคะ วันนี้เราไม่มีหอมหัวใหญ่นะคะเราจะใช้เป็นต้นหอมแทนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้พริกสุกสักหน่อยก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้พริกหวานของเราก็สุกแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันได้เลยนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูไก่ผัดพริกหวานนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ